ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร เวลานี้เราอยู่ในยุคของรัตนโกสินทร์นะคะ ก่อนที่จะเป็นรัตนโกสินทร์ถ้าเราถอยหลังไปคือธนบุรี ธนบุรีมีพระมหากษัตริย์องค์เดียว หลังก่อนหน้านั้นก็คืออยุธยา ซึ่งมีพระมหากษัตริย์เยอะมากนะคะ แต่เราเสียกรุงให้กับพม่า พอเราเสียกรุงกับพม่า พระองค์ท่านก็พยายามที่จะหาพื้นที่ใหม่ที่จะสร้างเมืองให้พวกเราอยู่อีก อ่า เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้แน่นอนไม่ใช่แค่เมื่อปีที่แล้ว ลองทายซิกี่ปีมาแล้ว
สิบ
สิบอ่ะยังไม่ถูก
ร้อยปี
อ่าเกือบถูกแต่ยังไม่ถูก
ร้อยห้าสิบปี
อ่ามากกว่านั้นอีกค่ะพี่จะขอย้อนใช่
สองร้อย
เรื่องนี้เกิดเมื่อ สองร้อยสามสิบ ปีที่แล้ว
กำลัง
พี่กำลังใบ้แล้วนะกำลังใบ้แล้วนะว่ารัตนโกสินทร์เราอายุเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบปี
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ให้น้องๆจินตนาการว่าไม่มีตึก ไม่มีรถยนต์ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ ไม่มีรถไฟ ไม่มี บี ที เอส ไม่มีเครื่องบินด้วย แถวนี้ยังเป็นทุ่งหมดเลยนะคะใช่
ทุ่ง
เรายังไม่ได้ยืนด้วยพื้นซีเมนต์อย่างนี้ มันเป็นทุ่ง แล้วก็ทำนา แล้วก็มีทุ่ง เรียกว่าอะไร ท้องทุ่งล้วนๆเลยนะคะ เวลานั้นนะคะ รัชกาลที่หนึ่ง เราเรียนแล้วใช่ไหมคะ น้องชื่อน้องอะไรคะ
น้องหมี
น้องดีม น้องดีมบอกว่าน้องดีม น้องบีมเรียนเรื่องรัชกาลแล้ว รัชกาลที่หนึ่งชื่ออะไรคะลูก อ่า
ไม่มา
เอาบอกหน่อยเร็ว บอกหน่อยเร็ว อะไรคะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
การอะไร จุฬาโลก
ใช่ พระองค์ท่านเป็น เป็นผู้ที่มีเอ่อบุญคุณกับเราอย่างสูงมาก เพราะว่าพระองค์ท่านมาเรียกว่าอะไร สู้รบมาอย่างดี แล้วก็แบบพยายามหาพื้นที่ที่เราจะอยู่ได้ ก็คือณที่นี่ เวลานี้ประเทศไทยเราที่เห็นที่เราอยู่นี้นะคะ แต่ สองร้อยสามสิบ ปีที่แล้ว เรายังกระจัดกระจายกันอยู่เป็นหัวระแหงต่างๆ หนูมาจากเมืองกาญจนบุรีใช่ไหมคะ เมืองกาญจนบุรีตอนนั้นถือเป็นอะไรคะ เมืองหน้าด่าน ในยุคนั้นใช่
หนึ่งห้าล้าน
ถูกต้อง คือเรายังไม่ได้รวมกันเป็นวาดแผนที่เป็นฝอยทอยอย่างนี้นะคะ พระองค์ท่านเห็นว่าเราจำเป็นต้องรวมกันแล้ว รวมกันเพื่อเป็นปึกแผ่นเพื่อเป็นประเทศให้ได้นะคะ จึงได้สร้างพระนครขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมของคนไทย อ่า พี่เรียกผิด พี่ต้องเรียกว่าศูนย์รวมของคนสยามในเวลานั้น พระนครแห่งนั้นสร้างที่ที่ที่เรายืนอยู่กันทุกวันนี้ กรุงเทพมหานคร คุ้นไหมคะ กรุงเทพมหานคร น้องๆคุ้นกันใช่ไหมคะ มากันบ่อย พี่ไม่ถามนิดนึง ถ้าเราปลูกบ้าน คุณพ่อคุณแม่ปลูกบ้านจะต้องทำอะไรคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านของเรา
อืม
อะไรนะคะ
เจิมเจิม
เจอ <laughs> ไม่ถูก อันนั้นเป็นพระและอะไรเอ่ย อ่ะลองทายสิ
ตบใครที่บ้านใหม่
อะไรนะ ต้อง
ทำงานแต่อะไร
เอ่อ ต้องเป็นอะไรพิธีอะไรคะ
จัดงานขึ้นบ้านใหม่
เออ ใช่ ก่อนที่จะจัดงานก็ต้องอะไรคะ ยกเสาเอกใช่ไหม คุ้นๆไหมคะ เสาหลักของบ้าน เพื่อที่จะให้ต่อข้างๆข้างๆออกไปเรื่อยๆ ให้เป็นบ้านให้ได้ เหมือนกันค่ะ การที่จะพระองค์ท่านรัชกาลที่หนึ่งท่านจะสร้างพระนคร ท่านก็จะต้องมีพิธี เสาเอกเหมือนกันตรงเสาเอกแต่ว่าในทางของประเทศชาติแล้วเขาเรียกว่าพระหลักเมือง ใช่สีประจำคืออะไรคะ
สีเขียว
ถูกต้องค่ะและนับตั้งแต่ที่สร้างสะพานพุทธเสร็จมาจนถึงทุกวันนี้ทาสีกี่ครั้งก็เป็นสีเขียว เพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
นี่ใช่ใช่สีเขียว
ใช่ เราเห็นด้านนี้อ่ะวันนี้ยังไม่เคยไปเที่ยวสะพานพุทธกันพี่ให้ดูองค์รูปจำลองที่อยู่เชิงสะพานพุทธด้านนี้ค่ะน้องๆถ้าน้องๆไปเจอพระบรมรูปที่เชิงสะพานใดเชิงสะพานหนึ่งแล้วมีลักษณะคล้ายอย่างนี้หมายไปได้เลยค่ะคือสะพานพระพุทธยอดฟ้า นะคะ การที่เราสร้างสะพานพุทธขึ้นมาเนี่ยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาของพระองค์ท่านรัชกาลที่หนึ่งสร้างเมืองให้อยู่แล้วก็อยู่ยาวจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีด้วย พี่ถามสมมุติ มีงานฉลองต้องมีการแสดงไหม
นี่
มามีมหรสพใช่ไหมคะเชื่อไหมคะตอนวันเปิดสะพานพุทธเนี่ยมหรสพแบบเยอะมากๆเชิงสะพานพุทธเนี่ยใช้เป็นที่แสดงมหรสพหมดเลยพระองค์ท่านรัชกาลที่เจ็ดเห็นว่าทุกคนมาแสดงด้วยความสมัครใจคือมาโชว์อ่ะหนูไม่เก็บค่าตัวนะคะหนูผมผมจะมาร่วมแสดงความยินดีหนูมาเล่นดนตรีให้ฟังฟรีนะคะอะไรอย่างนี้นะอันนี้พี่สมมติได้ฟังนะคะพระองค์ท่านเห็นว่าสำคัญขนาดนี้ควรจะต้องมีของรางวัลพระราชทาน อ่าเดี๋ยวพี่จะให้ดูของพระราชทานบอกได้เลยว่า ของสิ่งนี้พระองค์ท่านเคยสัมผัสมาแล้ว อ่าไปค่ะเราขยับนิดนึงเดี๋ยวพี่หยิบให้ดู
นี่จ๋า
อ่า อ่าลูก
นี่มามีแล้ว อันนี้เหรอ
อ่าอ่านดังๆค่ะ
ผมมองไม่เห็น ตัวหนังสือก็มีแต่สนิม อันนี้มหาง่ายไป อันนี้จะจบมา
อ่านคะ
อันนี้อะไร
มหรสพไหมคะ
มหรสพ
อืม
มันตัว สีดำๆมันบังเลย
ต้องบอกว่าถ้วยนี้พระราชทานให้กับคณะนักแสดงที่มาจัดแสดงโดยไม่เก็บค่าเข้าชมแล้วก็ที่สำคัญมีผู้เข้าชมมากที่สุดคือมาแสดง
เก่ามาก
หกสิบเจ็ดสิบ คณะก็ต้องมาเลือกว่าใครมีเข้าชมมากที่สุดนะคะที่สำคัญถ้วยนี้มีหนึ่งเดียวเพราะว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง อ่าพี่ก็พยายามหามาให้ทุกคนได้ดูกัน
มีใบเดียว
ไม่ใช่แนนใช่ไม่ใช่แนนจะกลายเป็นว่าเป็นคำพูดที่อยู่ในเอกสารอย่างเดียวไม่เห็นของจริง
โอ้โหใบเดียวเลยเหรอ
พศ
ใช่
พี่
สองสี่
สอง สองสี่เท่าไหร่คะ
สองสี่เจ็ดห้า
สองสี่เจ็ดห้า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านั่นคือหนึ่งร้อยห้าสิบปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ของเรา มีคำถามนิดนึงพระพักตร์ที่อยู่บนถ้วยนี้เป็นพระพักตร์ใครบ้าง อ่า
องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สอง
อาจารย์เย็นลูก
พระพุทธยอดฟ้าและพระปกเกล้า
องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองชัดแล้ว ใครบ้างคะ
รัชกาลที่เจ็ดกับรัชกาลที่แปด
หนึ่ง
รัชกาลที่เจ็ดกับที่หก
เจ็ดและแปด
ไม่ใช่
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับหนึ่ง
เมื่อกี้มีอ่ามีคนตอบถูกค่ะรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่หนึ่งทำไมถึงมีสองพระพักตร์นี้
พระพุทธยอดฟ้า
อ๋อคนแรกกับคนคนสุดท้าย
ถูกต้องใช่ค่ะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ หนึ่งที่สร้างเมืองให้ อันที่สองในวาระที่มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งตรงกับรัชกาลที่เจ็ด สองพระพักตร์ถึงอยู่ด้วยกัน แล้วเดี๋ยวถ้าเราไปชมในตู้นะคะ เราจะเห็นว่าสองพระพักตร์นี้ไปทำเป็นสิ่งอื่นๆด้วย นั่นคือเหรียญที่ระลึก อืมนะคะ นี่ถือเป็นเหมือนกับเป็นตราสัญลักษณ์ระวังหล่นนะคะ อ่า
มันจะได้
เป็นเหมือนเป็นตราสัญลักษณ์เพื่อฉลอง
สิริมงคล
หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ใช่ค่ะอย่าแย่งกันนะลูกนะอ่ะคนนี้เอาเป็นสิริมงคลบ้างลูกรำลึกถึงพระองค์ท่าน
รัตนโกสินทร์ คือแผ่นดินที่หล่อหลอมหัวใจ ร้อยความรักรวมผู้คนมากมายอาศัยอยู่ร่วมชายคา เชื้อชาติไหนก็พี่น้อง ล้วนพวกพ้องของเกี่ยวนานเนิ่นมา ทุกชีวิตมีสุขใจ ใต้ฟ้าใต้บารมีจักรีวงศ์ และเมื่อความรักของเราเกิดขึ้น จากดวงใจสองดวงที่ซื่อตรง บนแผ่นดินแห่งความรักด้วยศรัทธาที่มั่นคง รักย่อมยืนยงตลอดไป ขอแค่มีเธอกับฉัน และมีรักที่ผูกพันหัวใจ ก็สุขแล้วบนแผ่นดินกว้างไกลแห่งรัตนโกสินทร์ และเมื่อความรักของเราเกิดขึ้น จากดวงใจสองดว งที่ซื่อตรง บนแผ่นดินแห่งความรักด้วยศรัทธาที่มั่นคง รักย่อมยืนยงตลอดไป ขอแค่มีเธอกับฉัน และมีรักที่ผูกพัน หัวใจ ก็สุขแล้วบนแผ่นดิน กว้างไกล แห่งรัตนโกสินทร์